ชีวิตเมียฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์กินเงินหลวงนะคะเออมีปัญหากับเพื่อนกลับเมืองไทยไปไลฟ์สดเนาะเออ เยี่ยมครอบครัวนะคะไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ตามประสาคนธรรมดาพูดถึงบ้านที่ดินครอบครัวคนที่เคยมีปัญหาดิฉันได้นำคลิปไลฟ์สดไปแคปหน้าจอแล้วส่งแจ้งหน่วยงานนะแจ้งหลวงนะคะเนาะกล่าวหาว่าดิฉันมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินมีเงินทองเขาก็เลยเรียกร้องเงินคืนพี่น้องคะอ้าววันนี้ก็เอาความรู้จากบ้านคุณชัยจากจดหมาย ของสาวที่เกิดปัญหานะคะกับการใช้ ได้ความช่วยเหลือจากหลวงต้องบอกอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกรมสงเคราะห์เนาะช่วยเหลือคนตกยากไม่มีเงินไม่มีทองเงินที่หย่ากับผัวไม่พอใช้เขาก็หยิบยื่นเข้ามาช่วยก็หมายความว่าเราไม่มีจริงๆไม่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ที่นี่นะคะก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเสนอให้กับเขาไม่ควรที่จะเปิดเผยถ้าเกิดว่าเก็บได้และคนไทยด้วยกันนี่แหละมันร้ายรักมีเกียรติมีแล้วยิ่งเรารู้ว่ามีศัตรูดันออกมาโชว์แบบนี้โอ้ยเหตุจังไดล่ะพี่น้องคะอ่ะยายจ๋าขออนุญาตนะเจ้าของเรื่องและคุณชัยเอามาอ่านให้เป็นความรู้กันกินเงินหลวงนะฮะเนาะเราจะต้องระวังตัวยังไงนะไม่ควรเลยนะคะอ่ะมาฟังเนาะดิฉันขอเขียนเมลมาขอความช่วยเหลือด้วยความอัดอั้นนะคะสิ้นหวังและเครียดมากตอนนี้ดิฉันเอ่อ เหมือนพังลงมาทั้งหมดเนาะชีวิตพังลงมาทั้งหมดไม่รู้จะไปต่อยังไง ดิฉันอาศัยอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหย่าร้างกับสามีสวิตเซอร์แลนด์แล้วมีลูก ด้วยกันเนาะอายุสี่ขวบนะคะตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาดิฉันต้องพึ่งช่วยเหลือความช่วยเหลือจากโซเชียลก็คือหลวงนะ ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐบาลนะของสวิตนะคะโซเชียลเนาะหมายถึงเงิน ช่วยเหลือจากรัฐบาลสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูตนเองได้นะคะในการเงินอดีตสามีดิฉันมีรายได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย แฟรงก์ต่อเดือนนะคะก็ประมาณ แสนแปดเนาะทางศาล พิจารณาแล้วให้ค่าเลี้ยงดูดิฉัน กับลูกเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย แฟรงก์ตกเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะแต่ค่าใช้จ่ายจริงๆไม่พอเลยเพียงค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แฟรงก์ต่อเดือนแล้วยังไม่รวมค่าสุขภาพค่าใช้จ่ายลูกและค่าครองชีพอื่นๆดิฉันจึงจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากโซเชียลเพื่อประคับประคองชีวิตแม่ลูกเนาะตลอดเวลาที่ได้รับความช่วยเหลือดิฉันทำทุกอย่างตามกฎหมายนะคะมาหลาย สิบหน้าอืมเปิดเผยรายได้ทุกอย่างเซ็นรับรองว่าไม่มีทรัพย์สินไม่มีรายได้ไม่มีเงินทั้งในไทยและต่างประเทศก็รู้อยู่เนาะรวมถึงในสวิตเซอร์แลนด์และต้องไปพบเจ้าหน้าที่ทุก สองถึงสาม เดือนอยู่ในใต้ control เพื่อตรวจสอบซ้ำตลอดนะคะตอนหน้า ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยไปทำงานนวดในร้านสวิตนะคะและมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับคนไทยคนหนึ่งในวงการเดียวกันมาตลอดมีการด่าทอใส่ร้ายและโจมตีกันใน เฟซบุ๊ก เป็นระยะระยะนะคะคนคนนี้มีความอิจฉาและไม่พอใจดิฉันเป็นการส่วนตัวเนาะ เอ่อ ต่อมาดิฉันเดินทางไปไทยไปเยี่ยมครอบครัวและได้ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ตามประสาคนธรรมดาถึงบ้านแล้วเนาะและที่ดินของครอบครัวนะคะคนที่เคยมีปัญหากับดิฉันได้นำคลิปไลฟ์สดนั้นไปแคปหน้าจอแล้วไปแจ้งหน่วยโซเชียลนะคะรัฐบาลเนาะกล่าวหาว่าดิฉันมีบ้านมีที่ดินมีสวนมีทรัพย์สินและมีเงิน ทั้งที่ความจริงดิฉันไม่มีรายได้จากทรัพย์สินเหล่านั้นเลยไม่ได้ขายไม่ได้เช่าและไม่เคยนำเงินมาใช้เลี้ยงชีพในสวิตเซอร์แลนด์ นะคะผลคือโซเชียลเรียกดิฉันไปสอบสวนและมีคำสั่งให้เรียกเงินช่วยเหลือคืนทั้งหมดนะคะเป็นจำนวน แปด หมื่นห้าพัน แฟรงค์นะคะตีเป็นเงินไทยก็สามล้าน สามจุดสี่ ล้านบาทเนาะ เอ่อดิฉันตกใจและช็อกมากเขาบังคับให้ดิฉันขายทรัพย์สินที่ประเทศไทยทั้งหมดเพื่อเอาเงินมาใช้คืนพร้อมทั้งมีค่าปรับดอกเบี้ยและดำเนินคดีตามกฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ด้วยความโกรธแค้นใจและขาดสติดิฉันได้เผชิญหน้ากับบุคคลที่แจ้งเรื่องจนเกิดเหตุทะเลาะมีคดีบุกเข้าไปร้านนวดและทำให้ทรัพย์สินเสียหายดิฉันถูกตำรวจจับและถูกควบคุมตัวสองคืนเนาะ โซเชียลตัดความช่วยเหลือทั้งหมดอดีตสามีรับรู้เรื่องและกำลังฟ้องขอเอาลูกไปอยู่กับเขาโดยอ้างว่ากลัวดิฉันหนีไปประเทศไทยดิฉันไม่มีเงินไม่มีที่ไปและมีทั้งคดีแพ่ง คดีอาญาและคดีครอบครัว ถักโถมเข้ามาพร้อมกันดิฉันยอมรับว่าฉันผิดพลาดดิฉันไม่มีเจตนาโกงรัฐดิฉันเป็นเพียงแม่คนหนึ่งที่พยายามเลี้ยงลูกให้รอดดิฉันขอวิงวอนนะคุณชัย ช่วยแนะนำแนวทางช่วยบอกดิฉันว่าควรเริ่มแก้ปัญหาตรงไหนก่อนยังพอมีทางใดที่จะช่วยชีวิตแม่ลูกคู่นี้ได้บ้างดิฉันหมดแรงจริงๆขอความเมตตานะคะอ่ะมาฟังเป็นความรู้กับคุณชัยกันเนาะจากบริษัทนะเหตุผลไม่ได้ซับซ้อนเลยและไม่ได้เกิดจากความไม่เมตตาแต่เป็นเพราะปัญหาเกิดขึ้นจากการกระทำของคุณล้วนๆเนาะ ทางบริษัทไม่สามารถช่วยเหลือกรณีนี้ได้และขอปฏิเสธการรับงานเนาะเพราะมันผิดเต็มๆนะใครจะไปสู้หลวงได้พี่น้องคะเรื่องของโซเชียลและการโกหกหน่วยรัฐ การรับการขอรับโซเชียลเนาะเงินช่วยเหลือหน่วยรัฐของสวิตเซอร์แลนด์ในเอกสารก็มีระบุอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้ขอต้องเปิดเผยทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงบ้านที่ดินสวนที่นาที่อยู่ในต่างในและต่างประเทศห้ามให้ข้อมูลเท็จโดยเด็ดขาดคุณยอมรับเองว่าคุณมีบ้านมีที่ดินในประเทศไทยและคุณไม่แจ้งหน่วยรัฐไม่ว่าทรัพย์สินนั้นจะทำรายได้หรือไม่ แค่มีชื่อคุณเป็นเจ้าของก็ต้องแจ้งกรณีนี้ตามกฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นการให้ข้อมูลเท็จต่อหน่วยรัฐบาลนะคะผลตามกฎหมายเรียกเงินคืนย้อนหลังทั้งหมดมีค่าปรับอาจมีโทษอาญาและอาจมีผลต่อสิทธิบำนาญนะคะดังนั้นอย่าเรียกว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะในทางกฎหมายมันคือการโกงรัฐ ข้อสองเรื่องเพื่อนคนไทยและการทะเลาะกันคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเคยทำงานร้านนวดคุณเคยทะเลาะกันคนในวงการเดียวกันคุณรู้ดีว่าคนบางกลุ่มอิจฉาแกล้งและเล่นกันเองยิ่งคุณทะเลาะกับเขายิ่งคุณไลฟ์สดยิ่งคุณอยู่ในฐานะรัฐเลี้ยงดูคุณยิ่งต้องระวังแต่คุณไม่ระวังเองคนไทยดีๆในต่างประเทศมีแต่คนไทยที่ร้ายร้ายกันเองก็มีเยอะอันนี้คือความจริงที่ต้องยอมรับข้อที่สามเรื่องไลฟ์สดขณะรับเงินรัฐบาล คุณรับเงินจากรัฐแต่คุณไลฟ์สดโชว์บ้านที่ดินนะชีวิตส่วนตัวต่อให้เป็นบ้านของพ่อแม่ต่อให้คุณไม่ได้ใช้เงินต่อให้คุณคิดว่าไม่ผิดหน่วยรัฐนะจากหลักฐานเก็บจากหลักฐานไม่ดูจากความรู้สึกและคุณก็รู้ดีว่ามีคนไม่ชอบคุณแต่คุณยังทำนี่คือความพลาดของคุณเองถ้าทรัพย์สินไม่ใช่ของคุณจริงๆต้องมีเอกสารถ้าบ้านและที่ดินในประเทศไทยเป็นชื่อพ่อแม่ไม่ใช่ชื่อของคุณคุณก็ต้องมีเอกสารชัดเจนเช่นโฉนดไม่ใช่ชื่อคุณ หนังสือรับรองทางราชการไทยถ้ามีหลักฐานนี้หน่วยทางรัฐยังพอพิจารณาช่วยเหลือต่อไปแต่ถ้าเป็นชื่อของคุณก็ต้องรับผลทางกฎหมายไม่ใช่โทษของใครไม่ใช่โทษใครนะฮะข้อที่ห้าบุกทำลายร้านนวดกรณีนี้คุณไปบุกที่ร้านทำลายร้านข้าวของถูกตำรวจจับถูกควบคุมตัวเรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้เลย ผมปฏิบัตินะ ปกติเออที่มีสติคนปกติที่มีสติเขาไม่บุกไปทำลายร้านคนอื่นนี่เป็นคดีอาญาและยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของคุณแย่ ลงอีก ข้อที่หก เรื่องสิทธิบิดาการเลี้ยงดู กฎหมายทางสวิตเซอร์แลนด์ บิดามีสิทธิ์ขออำนาจคุ้มครองบุตรดูแลบุตรได้โดยเฉพาะกรณีมารดามีคดีอาญา มีปัญหาทางเงินรุนแรง รัฐมองว่าความเสี่ยงจะพาเด็กออกนอกประเทศ ความกลัว ว่าแม่จะพาลูกหนีกลับไทยศาลรับฟังได้ และใช้โอกาสนี้พ่อจะได้สิทธิ์ดูแลลูกจริงๆ สรุปตรงๆผมไม่เชื่อคุณ ผมไม่คิดว่าคุณน่าสงสาร ผมคิดว่าคุณโกหกรัฐและโกหกตัวเอง คุณเขียนเมลมาได้ดูดี แต่นั่นไม่เปลี่ยนข้อเท็จจริงทางกฎหมายได้ ปัญหาที่แก้ยากมาก อืมและทางบริษัทขอไม่รับงานนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลของการกระทำของคุณตามเวรกรรมที่ทำ ขอให้คุณไปแก้ไข ปัญหาด้วยตัวเอง หรือหาทนายในประเทศนั้นโดยตรง จบนะคะ พี่น้องคะสิไปซอยได้สันใดละพี่น้อง อือ เอานะ เรายิ่งรู้ว่าเขาไปแจ้งรัฐไปทะเลาะตีเขาในร้านเนาะ ข้าวของพังโดนฟ้องขังสองคืน <coughs> พี่น้องเอ้ย นี่แหละ นะ สติมาปัญญาเกิดนะ สติเตลิด ชีวิตทุกอย่างพังพังแล้วมันก็พังทลายนะฮะ เข้ามาเป็นละลอกละลอกเหมือนเคราะห์ซ้ำตำซัดนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากการกระทำของตัวเองเนาะ ข้อนี้ให้สอน ให้สติเตือนใจว่าเราอยู่สถานะไหน เราอยู่สถานะหลวงช่วยเลี้ยง อืม เราจะทำตัวเลิศหรูหลั่นล้าแล้วโชว์ แบบนี้ไม่ได้ ยิ่งคนไทยนะ รักกันดี อืม ก็มีนะ ไอ้ประเภทร้ายๆนะ อยากเหยียบกันให้จมดินก็มีเยอะ พินิจพิจารณา ยิ่งรู้ว่าตัวเองมีศัตรูอย่างนี้ ควรระวังตัวเองให้มากขึ้น และคำว่าเงินหลวงรู้กฎรู้เกณฑ์ ก่อนจะได้เงินอยู่ในคอนโทรลก็รู้อยู่ ลืมไปได้ไงเนาะสาวเอ๋ย